สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต้องขอโทษด้วยนะ ที่แม่ก้อยหายไปเป็นช่วงๆ คือจริงๆแล้วงานค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ตอนนี้คิดว่างานน่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าความรับผิดชอบของแม่ก้อยก็เปลี่ยนไปนะคะ จากที่เคยดูแลในเรื่องนึง ก็มีโอกาสได้เปลี่ยนไปดูอีกเรื่องนึงนะคะ ก็จะเป็นช่วงของการเรียนรู้งานใหม่ด้วยแหละ แต่ว่างานใหม่เนี่ยมองดูแล้วน่าจะเบากว่างานเดิมที่เคยรับผิดชอบอยู่ ก็จะพยายามที่จะทำคลิปต่างๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่แม่ก้อยอยากจะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เพื่อนของแม่ก้อยที่ทำงานเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าอยู่กันคนละแผนก แล้วมันก็เป็นเรื่องที่แม่ก้อยเพิ่งจะมีความรู้ เข้ามาใหม่เหมือนกันในเรื่องเกี่ยวกับคนท้อง จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ความรู้หรือว่าสิ่งที่หาข้อมูลที่อ่านมาที่ผ่านมาเนี่ย จะรู้ว่าคนท้องจะมีเรื่องที่จะต้องคอยระแวดระวังต่างๆ ก็อาจจะเช่นระวังในเรื่องของ เลือดออก รกเกาะต่ำ หรือว่าเกี่ยวกับท้องแข็งต่างๆเหล่านี้ ในภาวะของคนท้องจะมีความเสี่ยงอะไรบ้าง ทีนี้ในเรื่องของเพื่อนแม่ก้อยเนี่ย ก็เป็นเรื่องนึงที่เปิดโลกทัศน์ของแม่ก้อย มันยังมีอีกโรคนึงหรือความเสี่ยงอันนึงที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับในคนท้องนั่นก็คือมดลูกแตกหรือว่ามดลูกปริฉีกขาด โอ้ ขณะที่ท้องเนี่ยนะ แค่ฟังชื่อ แค่ฟังอาการที่จะเกิดขึ้นได้มันก็น่ากลัวมากแล้ว แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ๆตัวของเราเองก็เพื่อนของเราเอง นับย้อนไปสักเมื่อประมาณ2ปีที่ผ่านมา เพื่อนของแม่ก้อยคนนี้ขอสมมุติชื่อละกัน ชื่อว่าน้องโอ น้องโอก็อยากที่จะมีลูก ก็เคยมาพูดว่าอยากจะมีลูกนะ กำลังพยายามอยู่ น้องโอยังไม่แก่นะคะ ก็ยังเป็นสาวๆเด็กๆอยู่เนี่ยแหละ อยู่ในวัยสักประมาณ30ต้นๆได้ ไม่นานน้องโอก็ท้อง โดยที่เป็นการท้องด้วยธรรมชาติ ด้วยตัวของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยความที่น้องโออยากที่จะมีลูก น้องโอก็ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเอง สังเกตตัวเอง ระมัดระวังตัวเอง อันรวมถึงส่งผลทำให้จิตใจของตัวเองเนี่ย มันค่อนข้างที่จะระแวดระวังจนเกินไป แล้วก็เกิดภาวะของความวิตกจริตได้ ในช่วงท้องแรกๆ ก็ถึงขั้นจะต้องไปพบคุณหมอ ปรึกษากับคุณหมอ เมื่อคุณหมอตรวจเช็คร่างกายต่างๆแล้ว มันก็เป็นปกติ คุณหมอก็พยายามที่จะให้น้องโออะ ผ่อนคลาย รีแลกซ์ก็ให้พักผ่อนอยู่ที่บ้าน ทำงานก็อาจจะทำงานเหมือนลักษณะของ work from home ไปในลักษณะนี้นะคะ ก็เข้ากับยุคโควิดไปพอดี หลังจากนั้นผ่านไปสักประมาณ1เดือน น้องโอก็ดีขึ้น อาการดีขึ้น เริ่มเข้าใจภาวะของคนท้อง แล้วก็จิตใจของตัวเองที่ดีขึ้นมากๆ ก็กลับมาทำงานตามปกติ ก็มีความร่าเริงสดใสเหมือนเดิมตามปกติตามนิสัยของน้องโอเคยเลยค่ะ ทีนี้ในบริษัทของแม่ก็มีกิจกรรมอันนึงซึ่งเป็นกิจกรรมที่มันเคยทำมาก่อนหน้านี้นะประมาณ15ปีที่ผ่านมาจริงๆแม่ก้อยไม่ทันหรอกเมื่อ15ปีที่แล้ว แต่ที่รู้ว่าเป็น15ปีที่แล้วเพราะว่ามีรุ่นพี่อะค่ะที่ทำงานอยู่ที่เนี่ย ในช่วงกิจกรรมอันเนี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนั่นก็คือกิจกรรมกีฬาสีในครั้งนั้นครั้งล่าสุดเลยก็คือพี่เขากำลังท้องแล้วคลอดลูกออกมาในปีนั้นปัจจุบันลูกของรุ่นพี่คนนี้อายุ15แล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อมัน15ปีผ่านมาแล้วแหละยังไม่เคยมีงานกีฬาสีเลยของบริษัทของแม่ก้อยทางผู้บริหารก็เลยมีการคิดจัดกีฬาสีแบ่งกันออกเป็นแต่ละสีซึ่งมีอยู่ทั้งหมด6สีโอ้โหงานก็ต้องทำกีฬาก็ต้องเล่น คือไม่ค่อยมีใครอยากที่จะมา active แล้วก็ทุกคนก็แต่ละสีก็แบบ จะ ทำเหมือนคล้ายๆเหมือนเสมอตัวไม่ต้องลงทุนอะไรมาก แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะไอ้ที่บอกว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิเนี่ยมันไม่ใช่เลยแต่ละคนนี่ จ้างครูเต้นมาต่างหากจ้างครูสอน อะไรนะเชียร์ลีดเดอร์มาต่างหากเอาประเภทประมาณว่าถ้าหากว่าเจ๊งไม่ว่าแต่ขอเอาหน้าไว้ก่อนเนี่ยประมาณนี้เลยสุดท้ายทุกคนก็มาร่วมมือร่วมใจกันทีนี้ในแต่ละสีอะค่ะก็เป็นเหมือนกับว่าเสือซุ่มอะขิงกันไปขิงกันมา แต่ละคนก็จะมีจองห้องประชุมไปแอบซ้อมเต้นกันที่มุมนึงของลานจอดรถคือปิดบังกันน่ะไม่ให้ใครเห็นว่าฉันทำอะไรไว้บ้างเดี๋ยวแบบมันไม่ว้าวในวันที่เป็นงานจริง ก็วกกลับมานะหาทางน้องโอ ทางน้องโอเธอก็ มีหัวใจของความเป็นเด็กกิจกรรมอะแล้วก็มีหัวใจของความเป็นแม่ด้วย คือตั้งท้องอยู่แต่หัวใจของความเป็นเด็กกิจกรรมเนี่ยก็ยังมีอยู่ขณะที่อุ้มท้องด้วยตอนนั้นก็ประมาณสัก7เดือนกว่าๆสำหรับตัวของแม่ก้อยเองก็เป็นหนึ่งในคนที่จะต้องเต้นการแสดงด้วยน้องโอก็จะคอยมาช่วย โค้ชที่เราจ้างมา ให้มาสอนท่าเต้นกับพวกพนักงาน น้องโอก็จะทำหน้าที่ช่วยเปิดเพลงช่วยจำท่าใครเต้นผิดก็จะบอกว่าต้องเป็นท่านี้ท่านี้คือทักษะเธอดีมากอ่ะ บางครั้งคือเธอทนไม่ไหวอ่ะก็ต้องยืนแล้วก็ทำท่าเต้นให้ดูอ่ะทุกคนก็จะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อย่าทำอย่าทำเดี๋ยวลูกไหลอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็สนุกสนานกันไป ก็ดำเนินกันไปอย่างเงี้ยจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่เราจะต้องซ้อมแล้ววันรุ่งขึ้นก็เป็นวันกีฬาสีจริงๆละ ในวันกีฬาสีจริงๆ ทางน้องโอก็เตรียมตัวที่จะมากันตั้งแต่เช้าละก็ให้สามีมาส่ง ก็พูดคุยกันเรียบร้อยตกลงกันเรียบร้อยส่วนทางพวกเราก็ซ้อมกันจะถึง 6 โมงเย็นแล้วก็แยกย้ายกันไป จากนั้นมาพอตอนเช้าในวันรุ่งขึ้นแม่ก้อยไปที่ สนามกีฬานะคะที่จองเอาไว้อะค่ะก็เจอเพื่อนในทีมของตัวเองเพื่อนในทีมก็มาบอกว่าเอ้ยรู้เปล่าโอ้มันคลอดลูกแล้วนะเมื่อคืนนี้แม่ก็ฮะ เดี๋ยวนะมันคลอดแล้วเหรอทำไมอะเกิดอะไรขึ้นคือเพื่อนก็เลยอธิบายให้ฟังว่า โอ๋อะเกิดภาวะของการมดลูกปริฉีกขาดหรือว่ามดลูกแตกอะแม่ก้อยก็อุ๊ยทำไมมันฟังแล้วมันน่ากลัวมากขนาดนี้แล้วเด็กเป็นยังไงบ้างปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกไหมความโชคดีก็คือความปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก แล้วที่สำคัญก็คือว่าอีกสิ่งหนึ่งที่แม่ก้อยเล่าไปก่อนหน้านี้ตอนต้นคลิปที่แม่ก้อยบอกว่าโอ๋อะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองแล้วก็มีความวิตกจริตสังเกตตัวเองเสมอในขณะที่กำลังท้องเนี่ยอันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะคะเพราะคืนนั้นหลังจากที่เขากลับบ้านไปหลังจากที่ช่วยกันซ้อมเต้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้องโอก็สังเกตตัวเองว่าเอ๊ะมันเหมือนกับตัวเองอะท้องแข็งแต่ด้วยความเป็นคุณแม่ท้องแรกเนี่ยก็ดูไม่ค่อยจะเป็นหรอกว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าท้องแข็งหรือเปล่าจากนั้นมาก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับแข็งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มเวียนหัว ซึ่งจริงๆแล้วตัวเองอ่ะไม่ได้คิดว่ามันจะถึงความร้ายแรงถึงขั้นจะต้องคลอดลูก ระยะเวลาก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งสักประมาณ5 ทุ่มอ่ะน้องโอก็เริ่มมีความรู้สึกอยากจะอาเจียนคราวนี้ตัวเองก็เริ่มไม่ไว้ใจแล้วก็เลยบอกสามีว่าพาไปหาหมอเถอะสามีก็รีบบึ่งรถออกไปเลยค่ะ การตัดสินใจที่ดีอย่างหนึ่งของเขาก็คือว่าเขาแวะโรงพยาบาล ที่อยู่ใกล้ๆที่สุดซึ่งไม่ใช่โรงพยาบาลที่ฝากท้องและเตรียมที่จะคลอดลูกแต่ก็แวะโรงพยาบาลที่อยู่ที่ใกล้เพื่อที่จะให้ช่วยดูแลตัวแม่กับตัวลูกก่อนพอไปถึงโรงพยาบาลนั้นปุ๊บนะคะ คุณหมอเวชนะคะ ตรวจปุ๊บจับแอดมิดผ่าคลอดเลยทันทีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามดลูกของน้องโอ๋อะค่ะฉีกแล้วก็มีเลือด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากทั้งตัวแม่และตัวลูกจะต้องรักษาด้วยการรีบผ่าคลอดออกมาตอนนี้ก็ปลอดภัยดีแล้วนะคะโดยที่คุณแม่นะคะก็ปลอดภัยดีแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลได้ตามปกติแต่ตัวคุณลูกเนี่ยยังจะต้องอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อได้รับการดูแลและรักษาอยู่ แล้วสาเหตุอะไรที่ทำให้น้องโอ มดลูกฉีกขาดเนื่องจากน้องโอเคยผ่าตัดเอาซีสที่มดลูกอะค่ะออก ในการเอาซีสที่มดลูกออกในครั้งนั้นนะคะมันก็เหมือนกับว่ามันก็เกิดเป็นรอยแผลเนาะเป็นรอยแผลผ่าตัดแล้วก็มีการเย็บต่างๆเกิดขึ้นลูกก็ฉีกขาดได้
มดลูกแตกหรือว่ามดลูกปรินะคะ ก็จะเป็นภาวะฉุกเฉินที่เกิดขึ้นได้จากการตั้งท้องหรือว่าการคลอดลูก โดยมีอัตราในการเกิดภาวะดังกล่าวนะคะ น้อยกว่า 1 ต่อ 2,000 รายของผู้หญิงที่ตั้งท้อง ซึ่งภาวะที่มดลูกแตกหรือว่าปริออกนี้นะคะ จะทำให้เกิดการตกเลือดเข้าไปในช่องท้องเป็นจำนวนมาก ทารกที่อยู่ในท้องและน้ำคร่ำอาจจะหลุดออกจากมดลูกเข้าไปในช่องท้อง ทารกก็จะเสียชีวิตได้ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีแม่บางรายก็จะเสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่มดลูกใกล้จะแตกนะคะ จะมีอาการปวดท้องมากจากการที่มดลูกหดรัดตัวแรงมากและก็นานด้วยค่ะ คุณแม่บางรายนะคะ แทบจะไม่มีระยะเวลาในการคลายตัวของมดลูกเลย ระยะที่มดลูกแข็งตัวมากก่อนแตกนะคะ อาจจะใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่สิบนาที แม่บางรายก็อาจจะไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำค่ะ คราวนี้นะคะ เมื่อมดลูกแตกแล้วก็จะมีการเสียเลือด แล้วก็มีเลือดออกในช่องท้อง ถ้าเสียเลือดอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะมีปัญหากระทบต่อการไหลเวียนของเลือดในร่างกายอย่างเฉียบพลัน อาจจะตามมาด้วยภาวะช็อก เช่น ชีพจรเต้นเร็ว ความดันต่ำ เนื่องจากผนังมดลูกฉีกขาด หรือว่ามดลูกแตกแล้วค่ะ สำหรับสาเหตุที่พบบ่อยก็คือความอ่อนแอของผนังมดลูกค่ะ จากการที่เคยได้รับการผ่าตัดคลอดในท้องก่อนๆที่ผ่านมา หรือว่าเคยผ่าตัดเนื้องอกที่ตัวมดลูกในอดีตที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะคะ ทำให้ผนังมดลูกไม่สามารถทนต่อการหดรัดตัวอันเนื่องมาจากการเจ็บท้องคลอดได้ ผนังมดลูกก็จะแตกในบริเวณที่เคยเป็นรอยผ่าตัดเดิม จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการที่เคยผ่าตัดคลอดในท้องก่อนๆหรือว่าเคยมีประวัติในการผ่าตัดเนื้องอกมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณหมอจึงต้องการให้มีการผ่าตัดคลอดในท้องปัจจุบันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ที่เคยมีประวัติในการขูดมดลูกหรือเคยทำแท้งมาก่อน ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผนังมดลูกอ่อนแอ เสี่ยงต่อมดลูกแตกได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อแนะนำสำหรับผู้หญิงที่ตั้งท้องนะคะ คือควรจะไปฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆ ทันทีที่รู้ว่าตั้งท้องนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอ ถ้าหากว่ามีประวัติในการผ่าตัดคลอด หรือผ่าตัดมดลูก หรือว่าเคยทำแท้งมาก่อน หรือขูดมดลูกมาก่อนนะคะ ก็ควรจะต้องบอกคุณหมอที่เราฝากท้องเอาไว้ให้ทราบแต่เนิ่นๆ เพื่อที่ท่านจะได้วางแผนในการที่จะดูแลท้องของเราในครั้งนี้ แล้วก็วางแผนในการที่จะทำคลอดให้กับเราด้วยค่ะ จะได้ปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะคะ เพื่อนๆคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของมดลูกฉีกขาดหรือว่ามดลูกแตกก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ และในวันนี้นะคะก็ 8 เมษายนค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็มีใครหลายๆคนที่แม่ก้อยคิดว่าน่าจะเริ่มหยุดงานกันแล้ว หรือว่ามีการลาพักร้อนเพื่อเตรียมแผนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด กลับบ้านของตนเองหรือว่าไปท่องเที่ยวก็ตามแต่ ก็ขอให้ทุกคนนะคะเดินทางไปกลับอย่างสวัสดิภาพ แล้วก็ ขออย่าให้รถติด ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าสำหรับตัวแม่ก้อยเองก็จะต้องเดินทางเหมือนกันนะคะ จะไปจังหวัดอุดรธานีค่ะ จะไปบ้านของยายของแม่ก้อยเอง ซึ่งตอนนี้คุณยายก็ไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าก็ยังมีญาติพี่น้องหลายๆคนอยู่ ก็จะกลับไปนะคะ แล้วก็จะไปทำบุญด้วย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแม่ก้อยก็จะถ่ายคลิปในเรื่องของการทำบุญมาให้นะคะ และแม่ก้อยก็จะทำบุญเผื่อให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ คนที่ช่วยติดตามแม่ก้อยแล้วก็กด Subscribe ทุกคน เดี๋ยวแม่ก้อยจะขอทำบุญเผื่อให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ใครอยากมีลูกก็ขอให้มีลูกได้สมหวังดังใจค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย